ท่านประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร อาจารย์วันมูหะมัดนอร์ มะทาสวัสดีครับอาจารย์วันนอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ท่านสรยุทธครับสวัสดีครับ
ครับ ตกลง ท่านวันนอร์ยืนยันใช่ไหมครับว่าถ้าไม่เอาชื่อคุณทักษิณบุคคลภายนอกออกเนี่ยจะไม่บรรจุญัตติเด็ดขาด
ก็ผมก็ต้องขอร้องครับ เพราะว่าสภาเราต้องคือต้องขอร้องเพราะว่าประธานต้องปฏิบัติตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับนะครับ
ครับ อืม
เราจะปล่อยให้โดยไม่มีข้อบังคับโดยไม่ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคงจะกระทำไม่ได้สภาก็จะวุ่นวายนะครับ
อืม
ครับพอมีการประท้วงกันต่างๆนานา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ข้อบังคับมันระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า ห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นข้อสิบเก้านะครับ
ครับ อืม
แล้วในข้อเก้าประธานจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยของในที่ประชุม
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่าน
ครับ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยแล้วนะครับว่า
อืม
อำนาจในการบรรจุระเบียบวาระนั้น
อืม
เป็นหน้าที่ของประธานสภา
ครับ
นั้นประธานสภาจะมีอำนาจในการบรรจุได้แต่ว่าในข้อบังคับ ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบอกว่าถ้ามีข้อบกพร่องข้อบกพร่องไม่ได้หมายว่าสะกดการันผิดนะฮะว่าตอนผิดไม่ได้หมายความอย่างนั้น
อืม ครับ อืม
คำว่าบกพร่องก็คือ ผิดกฎหมาย
อืม
หรือผิดข้อบังคับ
ครับ
หรือจะทำให้ ที่ประชุมเกิดความไม่เรียบร้อย
อืม
ผมก็ให้เกียรติครับก็ได้เชิญผู้นำฝ่ายค้านมาคุยว่า ให้ไปแก้นิดหน่อยได้ไหมโดยเฉพาะชื่อบุคคลภายนอกเท่านั้นน่ะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ครับ
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยที่ประชุมแล้วไม่ขัดข้อบังคับ
อืม
แล้วจะมาโต้แย้งว่าประธานไม่มีสิทธิ์แค่ดูข้อปรากฏการณ์ไม่ใช่ครับ
อืม ครับ
มันต้องดู ข้อบกพร่องในด้านกฎหมาย
อืม ครับ
และข้อบังคับนะครับ
อืม อืม
แล้วไม่ใช่เรื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นสมัยนี้ถ้าผมจะเอ่ยถึง
ครับ อืม
ทางสภาก็รายงานมาว่าเมื่อสมัยประธานอุทัยนะครับ
ครับ
พิมพ์ใจชนเป็นประธานสภา
อืม
แล้วท่านชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
ในตอนนั้น
อืม
ซึ่งเราต้องยอมรับว่าทั้งคู่เป็นนักกฎหมาย
อืม
และเป็นนักประชาธิปไตย
ครับ
ประธาน ชวนเห็นว่า ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแกนนำในตอนนั้นครับมีข้อบกพร่อง
อืม ครับ อืม
ก็ได้ให้ชี้แจงไปให้ท่านชวน
อืม อืม
ท่านชวนก็มีหนังสือตอบมาว่าถึงแม้ว่า ท่านจะเห็นว่าญัตติของท่าน ไม่มีข้อบกพร่องแต่เพื่อ
อืม
ให้ความร่วมมือในการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่านขอขอแก้ตามที่ประธานแจ้งไป
อืม อืม
อันนี้ก็ในอดีตแล้วผม ท่านสรยุทธครับผมก็อยู่ในสภามาเนี่ย
ครับ อืมอา
สี่สิบสี่ปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นมีญัตติใดที่ว่ากล่าวถึงบุคคลภายนอกและบรรจุได้
ครับ อืม
นะเพราะแค่กล่าว ก็ไม่ได้แล้วนี่ใส่ไปในญัตติโดยประธานอนุญาตให้เนี่ยมันผิดตั้งแต่ประธานลงมาครับ
อืม อืม อืม
ลงทับเดยญัตติอันนี้ขอได้โปรดความเข้าใจนะครับผม
ครับ อืม
เองก็อยากให้อภิปราย
อืม
นะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ฝ่ายค้านต้องการอะไรก็พูดได้เต็มที่เพราะประชาชนจะฟัง
อืม อืม
สาระของการ อภิปรายนะครับมากกว่า
อืม
เอเอเรื่องญัตติอะไรนี่ครับ
คือเข้าใจว่าญัตติของฝ่ายค้านหัวใจของเขาก็คือว่าเขาจะทำให้เห็นว่านายกไม่ได้เป็นผู้นำตัวจริงมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังก็เลยจำเป็นต้องใส่ไง
ครับ ครับ ก็อันอันนั้นถ้าไม่ระบุชื่อท่านจะพูดว่าบุคคลภายนอกอะไรก็แล้วก็แล้วแต่วิธีการ <laughs> วิธีการอภิปรายครับแต่ว่าถ้ามันใส่เขาว่าท่านทักษิณอย่าว่าแต่ใส่ท่านทักษิณใส่บุคคลใดก็ได้ครับ
อืมอืม
ก็ถือว่าผิด กติกา
อืม
ผิดข้อบังคับนะครับจะใส่คนอื่นก็
อืมอืม
ก็กระทำไม่ได้ครับ
ครับครับ
กล่าวนี่เขายังห้ามเลยนี่ใส่ไปในญัตติมันจะวุ่นวายใหญ่แล้วก็จะร้องไปถึงประธานสภาด้วย
อืม อืม
ว่า ทำได้ยังไงแล้วก็บุคคลภายนอกก็ฟ้องร้องได้ผมก็ไม่ได้ว่ากลัวเขาฟ้องร้องเป็นเรื่องธรรมดาแต่เรารู้ว่าผิด
ครับ อืม อืม
จงใจกระทำความผิดเนี่ยมัน มันไม่ควรนะประธานสภาจะทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม ครับ
ก็อย่างผมยกตัวอย่างให้เห็นว่ารู้สึกจะเป็น
อืม
สี่ห้านะครับ
อืม
ท่านประธานไทยก็เห็นข้อร้องก็แจ้งให้ท่านชวนซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านผู้นำญัตติท่านชวนก็แก้
อืม อืม
เพื่อให้ความร่วมมือและเห็นว่าใดดังไปแต่อภิปรายก็เป็นร้อนยังไงก็อยู่ในอยู่ในญัตติอภิปรายได้ครับแต่จะใส่บุคคลภายนอกซึ่ง
อืม ครับ
<laughs> ข้อบังคับห้ามอยู่ผมว่า ไม่ใช่เรื่องก่อนเอาชนะคัดค้านกันผมต้องยกย่องท่านชวนด้วยว่าท่านก็ให้ความร่วมมือ
อืม อืม
นะครับเพื่อให้อภิปรายไปได้ครับ
อ่าครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องชื่อบุคคลภายนอกครั้งนั้นเป็นเรื่องข้อความบางคำในญัตติถูกไหมฮะครั้งนั้นคุณชวนคุณไทยเนี่ย
อ่าผมผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไม่แน่ใจแต่ว่ารายงานว่าท่านชวนขอไปแก้แต่ชื่อบุคคลภายนอกเนี่ยยิ่งกว่าข้อความนะครับ
อืม อืม อืม
เพราะอันนี้มันปรากฏชัดในข้อบังคับที่หกสิบเก้าและข้อบังคับอื่นๆ
อืม
ที่มันเกี่ยวโยงกันนะครับ
อ่าฟังฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่าประธานมีหน้าที่ต้องบรรจุประธานไม่สามารถใช้ดุลพินิจที่จะไม่บรรจุ ท่านประธานบอกว่าศาลศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้
อ๋อ ก็ ไม่ได้มีเจตแต่ประธานมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญว่าเป็นผู้ควบคุมการประชุมและเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการ
อืม
บรรจุ
อืม
ระเบียบวาระ
อืม
ก็หลายเรื่องที่ประธานไม่ได้บรรจุ
ครับ
ไม่ได้เรื่องคนข้างนอกเช่นเรื่องของการบรรจุเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ท่านประธานชวนก็เคยว่าเห็นญัตติที่มันไม่ถูกต้อง
อืม
นะเพราะมันขัดแย้งคำวินิจฉัยก็ไม่บรรจุ
ครับ
ผมเองก็เคยสั่งไม่บรรจุ
อืม
เพราะเห็นไม่ถูกต้องต่อมา เมื่อเร็วๆนี้มีข้อมูลใหม่
อืม
แล้วสถานการณ์เปลี่ยนแปลงข้อความการแก้ไขก็เปลี่ยนแปลงไป
ครับ อืม
ผมก็อนุญาตให้บรรจุ
อันนั้นคือเรื่องรัฐธรรมนูญ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับ
อืม
เหตุผลและความถูกต้องนะฮะไม่ได้เอาชนะคัดค้านตรงนั้นแล้วผมสนับสนุนทุกประการในการที่ทำให้สภานั้น
อืม อืม ครับ
เป็นที่ ถกเถียงอภิปรายกันแต่ขอความกรุณาว่าอย่าผิดข้อบังคับแล้วก็ทำให้การประชุมมันวุ่นวาย
อืม อืม
ผมไม่อยากเห็นสภาพของสภาที่ได้รับการนี้เป็นสภาวุ่นวายครับ
ครับฝ่ายค้านเขาก็เลยกล่าวหาหนักเลยว่าไปรับใช้ใครหรือเปล่าตำแหน่งประธานเนี่ยสำคัญทำไมถึงไปรับใช้
ครับครับ ผมอายุจนป่านนี้แล้วอยู่ในสภาก็สี่สิบสี่ปีแล้วจะไปรับใช้ใครมีประโยชน์อะไรครับ
อืม
มีประโยชน์อะไรผมต้องรับใช้สมาชิกทุกคนแล้วก็รับใช้กฎหมายรับใช้ประชาชน
อืม อืม
และปฏิบัติตามข้อบังคับครับ
ครับคือมันมีภาพคุณวันนอร์ไปเจอคุณทักษิณที่ที่นราธิวาสจำได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อ่ะแล้วก็ดูเข้าไปเออ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับคนรู้จักกันแล้วก็ เขาเดินทางในพื้นที่ขอไปกินข้าวที่บ้านผม
ครับ
เองในฐานะที่เป็นคนพื้นที่แล้วต้องยอมรับตรงๆว่าผมรู้จักทักษิณมานานเคยเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะ
อืม อืม ครับ
อะไรต่างๆคนเรา
ครับ
มีบุญคุณกันก็ส่วนบุญคุณแต่ไม่เกี่ยวปฏิบัติหน้าที่ผมจะไม่ยอมกระทำเพื่อ
อืม
ชดใช้บุญคุณอะไรต่างๆก็ไม่เกี่ยวครับ
อืม อืมยืนยันว่าไม่เกี่ยวเด็ดขาดเลย
นะเรื่องบุญคุณก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ผมก็ต้องวางปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางครับ
อืมอืม
ผมสำนึกตลอดครับว่าผม
อืม
เป็นเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อใคร
อืม
ก็จะเห็นว่าบางครั้งฝ่ายค้านก็ต่อว่าผมเข้ารัฐบาลบางครั้งรัฐบาลหลายครั้งด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
รัฐมนตรีก็หาว่าผมเนี่ยเข้าข้างฝ่ายค้าน
ครับ
ขึ้นอยู่กับมุมมองครับ
อืมอาจารย์วันนอร์ไม่กลัวเหรอว่าฝ่ายค้านเขาจะไปยื่นว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอะไรเนี่ย
ครับครับ
ไม่บรรจุระเบียบ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ยินดี
ยินดีครับนะถ้าผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องก็จะไปร้องที่ไหนก็ร้องได้ครับยินดีครับ
อืม อืมอืม
ยินดีผมไม่ได้สามารถที่จะไปทำอะไรที่มันนอกเหนือกฎหมายนอกเหนือรัฐธรรมนูญและข้อบังคับได้ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งถ้าเห็นว่าผมผิดก็ไปยื่นที่ไหนก็ได้ครับ
อืม อืม ครับ อืม
เห็นตอนนี้คุณเรืองไกรก็ไปยื่นที่ปปชแล้ว
ใช่
เราก็รู้จักกันดีว่า
อืม
คุณเรืองไกรคือใครครับ
ครับ
ฝ่ายค้านจะ
คุณเรืองไกรเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปยื่นแล้ว
ผม อ่าผมไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรครับแต่ผมขอร้องให้ให้ความร่วมมือแต่ถ้าไม่ร่วมมือเห็นว่าผมทำผิดกฎหมาย
อืม อืม
ก็สามารถดำเนินการได้ครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายครับ
อืม ประเด็นของคุณอาจารย์วันนอร์ผมฟังดูก็คือ เป็นประเด็นที่เกรงว่าให้บรรจุเข้าไปแล้วมันมันบรรจุญัตติมันถอนไม่ได้แล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวาย
อ๋ออันนี้ยังไม่บรรจุครับอันนี้ยังไม่บรรจุครับ
อ่าถ้าเกิดบรรจุเข้าไปแล้วมีชื่อคนภายนอกเนี่ยมันจะถอนไม่ได้
อันนี้ยังเห็น ก็ก็ก็ต้องคุยกันให้ไปแก้ก่อนครับ
อืม
ถึงจะบรรจุแต่เมื่อบรรจุแล้วก็ ต้องแก้ก็ต้องขออนุญาตที่ประชุมครับ
อืมอืมอ่ะทีนี้
อ่าถ้าถ้าจะแก้หรือ
ในที่ประชุม อืม
จะถอนก็ต้องขออนุญาตที่ประชุมครับ อันนี้ยังไม่บรรจุครับยังอยู่ในอำนาจการวินิจฉัยของประธานสภาครับ
อ่าเข้าใจ อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์วันนอร์ยืนยันณเวลานี้ยังไงถ้าเกิดไม่เอาชื่อคุณทักษิณบุคคลภายนอกออกไปบรรจุไม่ได้คือไม่บรรจุแน่ๆ
ครับก็ต้องดูว่า การวินิจฉัยก็เป็นต่างข้อครับแต่ว่าถ้าฝ่ายค้านจะยื่นอุทธรณ์ในประเด็นใดบ้างผมก็ยินดีพิจารณาครับ
อืม อืม อืมอืม
ยินดีพิจารณาครับ
อ่าก็ลองเอาเหตุผล
ยังมีเวลา ครับ
เดี๋ยวหมายถึงว่าจะลองคุยกันอีกทีหนึ่งถูกไหมอาจารย์วันนอร์
ครับ ทีหนึ่งหลายทีก็ได้ครับ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นเรื่องของกติกาก็ต้องขอร้องกันแล้วก็จะยื่นอุทธรณ์ประเด็นไหนจะมาพูดกันยินดีครับยื่นทั้งหนังสือหรือว่ามาคุยกันพร้อมครับผมพร้อมไม่ได้ไม่ได้ว่าประธานสภาจะเอ่อเอ่อปฏิบัติตามใจของตัวเองก่อนปฏิบัติผมก็คุยกับหลายฝ่ายแล้วนะครับทั้งฝ่ายสำนักงานเลขาและฝ่ายกฎหมายแล้วนะครับและรองพิเชษซึ่งเขามีอำนาจหน้าที่
เอา ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ เหตุ อืม อืม ครับอืม บรรจุญัตติ
ตามที่ประธานได้มอบหมายในเรื่องการพิจารณายติครับ
อืม อืมอืม เหตุผลหลักก็คือถ้าปล่อยให้มีเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายไม่เรียบร้อยในห้องประชุมถูกไหมฮะ
ครับ แล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้องต่อไป
เอาคุณทักษิณคงไม่ฟ้องอาจารย์วันนอร์หรอก
อันนั้นผมไม่ทราบครับไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับท่านทักษิณ
อืม
ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าคนที่เสียหาย
อืม
ก็ผมไม่ทราบอาจจะมีการฟ้องร้องได้จะไม่ฟ้องผมหรือฟ้องคนแต่แต่ว่าไม่ควรจะทำผิดเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันผิด
อืม อืม
นะไม่ผิดผมไม่ได้เกี่ยวว่าโอ้โหพอทักษิณไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ครับ
อืม
ก็ท่านจะพูดยังไงก็ได้แต่อย่าให้ผิดกติกานะครับ
อืม ครับ อ่ะถ้าไม่มีการระบุชื่อเอาออกไปจากญัตติแล้วพอไปพูดในที่ประชุม
ครับ
อ่าเราป้องกันไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวาย
ก็ต้องอ่าก็แล้วแต่ใครเป็นประธานก็ต้องวินิจฉัยตามข้อบังคับครับ
มันจะวุ่นวายเหมือนกันอยู่ดีไหมอาจารย์นะ
นะไม่ได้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 ยุหรือห้ามแต่ถ้ามันกล่าวแล้วต้องมีคนประท้วงก็ประท้วงประธานก็วินิจฉัยว่า
อืม
ประท้วงข้อไหน
อืม
ถูกต้องหรือผิดข้อบังคับครับ
อืม อืมอืม
แต่มีวิธีผมเชื่อนะระดับสสมีวิธีพูดที่จะเข้าใจ
อืม
ว่าอันนี้หมายถึง คนไหนคนไหนอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืมอ่าถามสุดท้ายแล้วอาจารย์มีภารกิจ
ครับครับ
คือสุดท้ายตอนที่เรียกคุณเชิญคุณเท้งณัฐพงศ์ผู้นำฝ่ายค้านไปคุยกันเนี่ยไปคุยกันยังไงท่านประธาน
วันวันที่หกนั่นเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ครับผมก็ให้เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้ง
อืม
ท่านก็ให้เกียรติก็มาคุยที่ห้องผม
อืม
ผมก็เอาญัตติให้ดูแล้วก็การพิจารณาลำดับขั้น
อืม อืม
ของเจ้าหน้าที่รวมทั้งรองพิเชษซึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่จะเสนอผม
อืม ครับ
ก็ก็พูดถึงว่า ญัตตินั้นถ้าไม่แก้ไขก็จะเกิดความวุ่นวายในที่ประชุม
อืม
แล้วก็มีข้อบังคับชัดเจนนะห้ามพูดถึงคนภายนอก
อืม อืม
แต่บอกว่าห้ามพูดแต่อันนี้ <laughs> บางคนผมเห็นได้ยินไปครับว่าอันนี้เขียนในญัตติไม่ใช่พูด
อืม
ยิ่งเขียนยิ่งผิดชัดเจนมากกว่าพูดนะครับ
อืม อืม อืมอืม
พูดเนี่ยถอนได้แต่เขียนเนี่ย
ครับ
เท่ากับรับรองคำพูดนั้นว่าถูกต้องข้อบังคับแล้ว
อืม ครับ
ผมจึงขอความกรุณาครับขอความร่วมมือเพื่อจะได้ดำเนินการประชุมต่อไปมันติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า
อืม อืม
ไม่มีชื่อทักษิณแล้วพูดไม่ได้นะอันนั้นอยู่ที่วิละวิธีการพูดที่ไม่ไม่ผิดข้อบังคับครับ
อืม อืมแล้วคุณณัฐพงษ์ไม่ได้เอาเอาญัตติเอาไปแก้ใช่ไหมวันนั้นบอกว่ายังไงยืนยันอยู่
เอาเอาเอาผมผมได้คุยแล้วบอกว่าถ้าจะเอาไปแก้เลยก็ได้ท่านก็บอกว่าท่านก็ขอออกไปหารือดูก่อน
อืม
ครับ
อืมค้างไว้เท่านั้นเอง
พอท่านออกไปผมก็เกรงว่าจะช้าผมก็แทงไปในหนังสือว่าให้ ให้ผู้เสนอยติเอายติไปแก้
อืม อืม
โดย ตัดชื่อบุคคลภายนอกออกไปตามข้อบังคับนะครับก็ก็แค่นั้นครับ
อืม อ่า อ่าอ่าในข้อบังคับเขียนว่าห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอก
ครับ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 โดยในโดยไม่จำเป็นครับ
โดยไม่จำเป็นถูกไหมฮะ อ่ะเคสนี้เขาบอกว่าจำเป็นได้ไหมครับจำเป็นไง
อันไหนครับ
หมายถึงเคสเนี่ยคุณทักษิณฝ่ายค้านบอกมันเป็นเหตุจำเป็น ข้อบังคับเพียงแต่บอกโดยไม่จำเป็นอันนี้จำเป็น
อ๋อบอกจะอ้างได้ทั้งนั้นแหละว่าว่าว่าจำเป็น ต่างๆแต่มันผิดกฎหมายครับ มันผิดกฎหมายเพราะบุคคลภายนอกเขาพูดชัดเจน
ฮะ ครับ
ถ้ามีการถ่ายทอด
อืม
ออกไป
ครับ
ซึ่งการอภิปรายเราต้องให้มีการถ่ายทอดอยู่แล้วถายทอดออกไปเนี่ย
อื่ม ครับ
เขาฟ้องร้องได้ฟ้องตัวประธานฟ้องผู้เสนอยติและฟ้องผู้เผยแพร่ข่าวด้วยซึ่งผมคิดว่าไม่ควรจะวุ่นวายถึงขนาดนั้น
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืมอืมอ่ะ
นะ นะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยอีกรอบหนึ่งถูกถ้าจะอุทธรณ์มาคุยกันได้ถูกไหมท่านประธาน
ครับ ก็ก็อย่างที่ผมว่านะพร้อมที่จะคุยครับพร้อมที่จะคุยครับ
อืมอืม อ่ะ
แต่ <coughs> ยังไงก็ตามผมต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับที่ไปอ้างรัฐธรรมนูญว่าประธานไม่มีสิทธิ์ไปแก้ยกเว้นข้อบกพร่องในเรื่องสะกดการันวรรคตอนไม่ใช่ครับ
อืม อืม อืม
<laughs> ต้องดูที่เนื้อหาสาระ
อืม
มันผิดยังไงเช่นกล่าวถึงบุคคลภายนอกผิดของก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือให้แก้ครับ
ครับ อืม อืมอ่ะ
ให้แก้เท่านั้นนะส่วนว่าอภิปรายยังไงค่อยๆว่ากันในที่ประชุมครับ
ครับ
ครับ
อ่ะเขาจะไปเอ่ยยังไงเป็นที่รู้กันก็ก็ว่ากันไปแต่ใช้ชื่อจริงไม่ได้
ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปครับว่าไปครับเพราะจะมีคนประท้วงจะมีคนอ้างข้อบังคับอะไรแต่แต่ผม
อืมอ่ะ
อยากให้พูดในเนื้อหาสาระที่มันไปประชาชนกำลังฟังมากกว่าการประท้วง
อืม
<laughs> วุ่นวายในสภา
อืม
อันนี้เราก็ทราบกันดีนะครับ
ครับครับอ่ะ
ครับ
รบกวนท่านประธานเท่านี้ก่อนขอบพระคุณครับท่านประธานวันนอร์ฮะ
ครับขอบคุณท่านสรยุทธครับกับน้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไบร์ทมากครับขอบคุณ
ค่ะ ค่
ขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ะ <chuckles>
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะอ่ะท่านมีภารกิจ
ค่ะ
แทรกด่วนเข้ามาฟังดูคือยืนยัน
ว่าต้องแก้ค่ะ ขอความร่วมมือ
ไม่อย่างนั้น
ไม่งั้นไม่บรรจุค่ะ
เออประเด็นก็คือมันจะไม่ทันนะ
อืม
ถ้ายื้อกันเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง